สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เรามาคุยเรื่องมองเห็นก่อนมองเห็นจากพระธรรมลูกาบทที่18ข้อ35ถึงข้อ43
พระธรรมลูกาบทที่ 18 ข้อ 35 ถึง 43 เมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้เมืองเยริโค มีคนตาบอดคนหนึ่งนั่งขอทานอยู่ริมหนทาง เมื่อเขาได้ยินเสียงประชาชนเดินผ่านไป จึงถามว่าเรื่องอะไรกัน เขาจึงบอกว่าพระเยซูชาวนาซาเรตเสด็จไป คนตาบอดนั้นจึงร้องว่า ท่านเยซู บุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิด คนที่เดินไปข้างหน้านั้นจึงห้ามเขาให้นิ่ง แต่เขายิ่งร้องขึ้นว่า บุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิด พระเยซูทรงประทับยืนอยู่ สั่งให้พาคนตาบอดมาหาพระองค์ เมื่อเขามาใกล้แล้ว พระองค์ทรงถามเขาว่า เจ้าปรารถนาจะให้เราทำอะไรให้เจ้า เขาทูลว่า พระองค์เจ้าข้า โปรดให้ข้าพระองค์เห็นได้ พระเยซูตรัสแก่เขาว่า จงเห็นเถิด ความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้ตัวเจ้าหายปกติ ในทันใดนั้นเขาก็เห็นได้ และตามพระองค์ไปพลางถวายสาธุการแด่พระเจ้า และเมื่อคนทั้งปวงได้เห็นเช่นนั้น ก็สรรเสริญพระเจ้า
ครับเรื่องราวของคนตาบอดที่นั่งขอทานอยู่ที่ก่อนทางเข้าเมืองเยริโค และช่วงเวลานั้นพระเยซูก็กำลังจะเข้าเมืองเยริโค ก็มีคนติดตามพระเยซูเป็นขบวนใหญ่ ก็ย่อมมีเสียงอึกทึกทำให้คนตาบอดคนนี้ถามคนที่อยู่ใกล้ๆว่าเกิดอะไรขึ้น ใครมาหรือ เขาบอกว่าเยซูชาวนาซาเรตมา คนตาบอดคนนี้ก็เลยตะโกนว่าท่านเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงโปรดเมตตาข้าพระองค์เถิด เมื่อเขาร้องมาก็มีคนห้าม แต่คนนี้ยังร้องเสียงดังขึ้นจนพระเยซูต้องหยุดยืน และก็เรียกเขามาถามว่า ท่านปรารถนาให้เราทำอะไร และคนนี้ก็ร้องขอพระเยซูว่า ให้เขามองเห็นได้ และพระเยซูบอกให้เป็นไปตามความเชื่อเขาก็มองเห็นได้นะครับเรื่องราวนี้บ่งบอกถึงว่า คนตาบอดคนนี้เขามองเห็นก่อนที่เขาจะมองเห็น นะฮะเขาเห็นอะไรอันดับแรกเลยเขาเห็นว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า ทำไมผมพูดคำพูดนี้เพราะในเรื่องราวพูดว่าเมื่อคนตาบอดถามว่ามีใครมานะฮะ คนทั่วไปตอบว่าเยซูชาวนาซาเรต เมื่อใช้ว่าเยซูชาวนาซาเรตแปลความว่าเยซูคนนี้เป็นลูกของโยเซฟ และก็อยู่ที่เมืองนาซาเรตหมู่บ้านนาซาเรตขออภัยอยู่ที่หมู่บ้านนาซาเรต นะครับนั่นคือสิ่งที่เขาตอบแสดงว่าพระเยซูคือมนุษย์ คนหนึ่งแต่ว่าอาจจะเป็นที่ถูกนิยมชมชอบ แต่คนตาบอดนี้กลับไม่ได้เรียกเยซูชาวนาซาเรตเขาเรียกว่าท่านเยซูบุตรดาวิดเจ้าค่ะ เมื่อใช้ว่าท่านเยซูบุตรดาวิดเจ้าค่ะความหมายว่าคนนี้คือพระเจ้า เพราะว่าเราพูดถึงพระเมสสิยาที่มาจากพงศ์พันธุ์ของดาวิดซึ่งเป็นคำพยากรณ์ที่พูดเอาไว้คนตาบอดคนนี้มองเห็นชัดเจนว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าแต่คนที่ตามพระเยซูมาก็ยังมองเห็นพระเยซูเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งคือชื่อเยซู มาจากหมู่บ้านนาซาเรต ไม่ได้แตกต่างคนเขาแต่อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้แค่นั้นเองนั่นคือสิ่งที่มองเห็นคนนี้มองเห็นว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า และในชีวิตของเราครับ เราติดตามพระเยซูมานานเรามองเห็นไหมว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่เกิดในโลกนี้ถึงเวลาก็ตายจากไป แต่พระเยซูนี้เป็นพระเจ้าที่เกิดมาเพื่อเราตายบนไม้กางเขนกับเราสิ่งสำคัญที่ยืนยันว่าพระเยซูนี้ได้เป็นจากความตายพระองค์จึงเป็นพระเจ้านั่นคือสิ่งที่เขามองเห็นคนตาบอดนี่มองเห็นก่อนที่เขาจะมองเห็นเขามองเห็นว่าพระเยซูจะช่วยเขาได้นะครับนั่นคือสิ่งที่ คนตาบอดนี้เมื่อพระเยซู หยุดยืนอยู่แล้วเรียกเขามาถามว่าเจ้าปรารถนาจะให้เราทำอะไรให้เจ้า เขาทูลทันทีไม่ต้องคิดพระองค์เจ้าข้าโปรดให้ข้าพระองค์เห็นได้ นั้นคำพูดนี้เขาพูดด้วยความมั่นใจว่า พระเยซูที่เขามองเห็นว่าพระเจ้า และพระเจ้าองค์นี้สามารถช่วยเขามองเห็นได้ เมื่อพระเยซูถามเขาเขาไม่ต้องคิดมาก ขอข้าพระองค์มองเห็นได้นะนั่นคือสิ่งที่ เขา พูดกับพระเยซูเมื่อพระเยซูตรัสถามว่าเจ้าปรารถนาให้เราทำอะไรให้เจ้า เขาก็ทูลพระองค์ว่าพระองค์เจ้าค่ะโปรดให้ข้าพระองค์เห็นได้นั่นคือสิ่งที่เขา ยืนยันว่าเขามั่นใจว่าพระเยซูที่เขาเชื่อเป็นพระเจ้านั้นสามารถรักษาตาให้เขาหายได้นี่คือเขามองเห็นก่อนที่เขาจะมองเห็น เมื่อเขามีท่าทีแบบนี้ สิ่งพระเยซูทำคืออะไรพระเยซู ตอบสนองความเชื่อของเขา พระองค์ตอบสนองความเชื่อของเขาอย่างไรนะฮะพระองค์ก็ตรัสว่าจงเห็นเถิดนะฮะจงเห็นเถิดพระเยซูตรัสกับเขาว่าจงเห็นเถิด เมื่อเขามีความเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้ามองเห็นว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าและมองเห็นว่าพระเยซูสามารถช่วยได้พระเยซูจึงตอบสนองความเชื่อว่าจงมองเห็นเถิด นะฮะและเขาก็มองเห็นได้นะครับ และเมื่อเขามองเห็นได้พระเยซูก็ยืนยันว่าที่เขามองเห็นได้เพราะอะไรพระเยซูยืนยันว่า เพราะความเชื่อของเจ้า ทำให้ตัวเจ้าหายเป็นปกติ นะฮะนั่นคือสิ่งสำคัญพระเยซูว่าเมื่อเขามีความมั่นใจนั้นนะฮะพระเยซูก็เห็นได้และบอกว่าที่เขามองเห็นได้นั้นเพราะความเชื่อของเขา นั่นก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับที่เราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เรามองเห็นใช่ไหมว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า เรามองเห็นใช่ไหมว่าพระเยซูองค์นี้สามารถช่วยเราทุกอย่างได้ นั้นเมื่อพระเยซูถามท่านในวันนี้ อยากให้ทำอะไรตอบพระเยซูไปตามความต้องการของท่าน ตามความทุกข์ใจของท่าน ตามความเดือดร้อนของท่าน ตามความจำเป็นของท่าน พระเยซูนี้สามารถช่วยท่านได้เพียงแต่ท่านมองเห็นไหมว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าท่านมองเห็นหรือไม่ว่าพระเยซูช่วยท่านได้ถ้าท่านมองเห็นนั้นบอกพระเยซูไปและพระเยซูจะยืนยันความเชื่อของท่านบอกว่าจงเป็นไปตามนั้น เพราะความเชื่อของเจ้าจงเป็นไปตามนั้นขอให้ท่านได้ใช้เวลากับพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้านั้นสิ่งใดก็ตามแต่ที่ท่านทูลขอพระเจ้าวันนี้พระเจ้าฟังและพระเจ้าจะตอบ และเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและสิ่งที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นพยานต่อไปยังคนอื่นและบอกเขาว่าพระเยซูคือพระเจ้าเพราะเราเห็นอย่างนั้นและเราก็เชื่ออย่างนั้นและเราเองก็มีประสบการณ์แบบนั้นด้วยเราร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระองค์พระเจ้าอวยพรประทานสุขหลายที่จะมองเห็นชัดเจนว่าพระเยซูที่หมายเชื่อนั้นเป็นพระเจ้าและพระองค์สามารถช่วยได้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านคิดว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้พระเยซูตอบสนองคำอธิษฐานของท่าน
ข้อคิดประจำนี้นะครับ เมื่อเรามองเห็นสิ่งที่เราเชื่อ พระเยซูจะตอบสนองความเชื่อของเรา
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ